เอาละครับตอนนี้สถานการณ์ที่จังหวัดชุมพรนะครับจากที่น้ำลงมาเมื่อไรแต่ว่าเป็นผันพรือมั่งน้องประนดวิสาหกิจนะครับอยู่ที่ชุมพรแล้วนะครับจะรายงานบรรยากาศสดๆมา
สวัสดีครับพี่เบาเกี้ยงน้องหญิงอ้อมครับขณะนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับจากฝนตกหนักตั้งแต่วันที่
ครับ
29 ที่ผ่านมานะครับทำให้มีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ของจังหวัดชุมพรเลยครับแล้วก็บริเวณถนนสาย 41 นะครับรถเล็กก็ยังไม่สามารถ เมื่อคืนนี้นะครับรถเล็กก็ไม่สามารถผ่านไปได้แต่เช้าวันนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ เมื่อช่วงเย็นวันนี้นะครับทีมข่าวได้ลงพื้นที่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับหลังจากที่มีฝนตกหนักทำให้มีพื้นที่ประสบอุทกภัย 3 อำเภอด้วยกันนะครับอำเภอหลังสวนอำเภอสวีและก็อำเภอทุ่งตะโกนะครับนอกจากนี้ครับถนนเอเชียหมายเลข 41 นะครับมีน้ำท่วมผิวจราจร สูงช่วงกิโลเมตรที่ 33 ถึงกิโลเมตรที่ 34 นะครับและขาขึ้นกรุงเทพเลยครับทำให้รถเล็กไม่สามารถผ่านได้จำเป็นต้องใช้ทางเลี่ยงครับโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางครับ นอกจากนี้นะครับจังหวัดชุมพรได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรส่วนหน้านะครับบริเวณชัย 3 ที่อำเภอหลังสวนครับดูแลประชาชนในพื้นที่ ประสบอุทกภัยด้วยครับ และในอีกพื้นที่นะครับเมื่อวานนี้นะครับบริเวณหมู่ที่ 13 บ้านหินช้างสีนะครับตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรจากที่มีฝนตกหนักติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรนะครับส่งผลให้คอสะพาน สายน้ำตกหินช้างสีถูกตัดขาดเลยครับทำให้ชาวบ้านไม่สามารถสัญจรไปมาได้ครับหน่วยทหารพัฒนากองทัพไทยนำโดยพันเอกตวงทิพย์ตินเวชนะครับผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 ร่วมกับอบต.วังตะกอนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนสนับสนุนรถสะพานเครื่องหนุนมั่นนะครับติดตั้งเชื่อมต่อถนนที่ขาดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในการสัญจรไปมาครับซึ่งได้ติดตั้งเสร็จไปเมื่อเวลาประมาณ 1:30 น.เมื่อคืนนี้ครับ
สืบเนื่องจากวันนี้นะครับเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาได้รับแจ้งจากทาง ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 11 นะครับแจ้งว่าบริเวณบ้านหินช้างสีนะครับหมู่ 13 ตำบลวังตะกอนะครับอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับเกิดเหตุถนนขาดตามที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ก็เราก็ได้รายงานขึ้นไปให้หน่วยเหนือทราบนะครับท่านผู้บัญชาโดยท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการพัฒนาก็ได้สั่งการด่วนลงมาว่าให้ รีบสนับสนุนสะพานตัวนี้นะครับรีบมาวางให้กับพี่น้องประชาชนให้รถของการไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปดำเนินการซ่อมระบบไฟฟ้าเพื่อฝั่งนู้นจะได้มีไฟฟ้าใช้แล้วก็ สามารถเดินทางเข้าออกได้นะครับครับผม
และสำหรับสถานการณ์ล่าสุดของเช้าวันนี้นะครับถึงแม้จะมีฝนโปรยปลายอยู่บ้างแต่ก็มีแสงแดดให้เห็นนะครับแต่ในหลายพื้นที่ก็ยังมีน้ำท่วมขังอย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็ยังมีน้ำท่วมขังบนผิวจราจรนะครับ สำหรับสถานการณ์วันนี้นะครับที่ เราจะไปคุยกับว่าที่ร้อยโทสมชายเรืองจันทร์นะครับปลัดจังหวัดชุมพรนะครับในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ส่วนหน้านะครับสำหรับ วันนี้มีสถานการณ์เป็นอย่างไรเราจะไปพูดคุยกันครับ สวัสดีครับท่านครับ
นี่ครับ
สถานการณ์ภาพรวมของจังหวัดชุมพรตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับสถานการณ์ภาพรวม ของจังหวัดชุมพร ในวันนี้นะครับตอนนี้ก็ยังมีสถานการณ์ หย่อมฝน ที่เคลื่อนตัวเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับอำเภอที่ได้ผลกระทบก็ตั้งแต่อำเภอ ละแมหลังสวนทุ่งตะโกสวีนะครับไปจนถึงอำเภอตอนบน นะครับก็ แต่ปริมาณน้ำฝนนี่ลดลง นะครับลดลงจากในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็ยังมีพื้นที่ที่ได้ผลกระทบน้ำท่วมขังต่างๆนะครับซึ่งอำเภอต่างๆก็ได้เตรียมการติดตามสถานการณ์ช่วยเหลือประชาชน อยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้ในส่วนของ อำเภอหลังสวนซึ่งทางจังหวัดได้ตั้งศูนย์บริการส่วนหน้า ขึ้นที่ตลาดอวยชัย3ใกล้ๆสถานที่ตรงนี้นะครับก็ เพื่อจะ อำนวยการสั่งการนะครับประสานงานให้การช่วยเหลืออำเภอต่างๆ4อำเภอก็คืออำเภอ ละแมอำเภอพะโต๊ะอำเภอหลังสวนทุ่งตะโก นะครับที่จะให้การสนับสนุนเมื่อรับการร้องขอนะครับประกอบกำลังกับ หน่วยทหารหน่วยปภ.เขต11ก็เขต4มาสนับสนุนหน่วย พลเรือนท้องถิ่นนะครับ ก็ กู้ภัยต่างๆนะครับเราให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำนะครับในคลองหลังสวน ซึ่งขณะนี้ลดลงแต่ก็เป็นห่วงว่าเมื่อคืนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่อำเภอพะโต๊ะ นะครับ มีฝนตก ปริมาณน้ำฝนมากพอสมควรแล้วก็ระดับน้ำก็ประมาณ8 เมตรกว่าๆนะครับก็มวลน้ำลูกนี้เนี่ยก็จะลงมาที่คลองหลังสวน นะครับในช่วง นับจากนี้ไป นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับซึ่ง ประกอบกับอาจจะมีน้ำทะเลหนุนในช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายเนี่ยนะครับอาจจะมีน้ำท่วมขัง ซึ่งก็ได้แจ้งเตือน พี่น้องประชาชนนะครับในตำบลต่างๆเป็นพื้นที่รับน้ำตอนล่างนะครับซึ่งขณะนี้ทางท้องถิ่นหน่วยงานต่างๆก็ได้เฝ้าระวังแล้วประชาชนก็รับทราบนะครับเราก็เตรียมการเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามสถานการณ์ตลอดเนื่องจากขณะนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับแต่ว่าอาจจะเบาลง นะครับก็
ครับท่านปลัดครับเรื่องที่ประชาชนสนใจเป็นอย่างมากเลยครับตอนนี้ผู้เดินทางที่ลงมาจากกรุงเทพเอ่ยที่ขึ้นไปจากภาคใต้เอ่ยเนี่ยเรื่องถนนที่ถูกตัดขาดรถเล็กไม่สามารถเดินทางผ่านได้นี่ล่าสุดวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สถานการณ์เรื่องการจราจรในถนนสายเอเชีย 41 นะครับทั้งขาขึ้นขาล่อง ในวันนี้ได้รับรายงานจากแขวงทางหลวงชุมพรว่าสามารถ ใช้เส้นทางได้เป็นปกติแล้วนะครับรถทุกชนิดผ่านไปได้ ไม่มีน้ำท่วมขังบนผิวจราจรนะครับได้การยืนยันอย่างนั้นนะครับก็ ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าสามารถใช้เส้นทางได้อย่างปกติแต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยต่างๆ จะช่วยอำนวยความสะดวกในจุดที่ ล่อแหลมในจุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงต่างๆก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับฝากประชาสัมพันธ์ให้ระมัดระวังในเรื่องการขับขี่ให้เกิดความปลอดภัยด้วยครับ
และนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ ข้อมูลที่เชื่อถือได้จากกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ผ่านท่านผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่ส่วนหน้าของจังหวัดชุมพรนะครับ ให้ประชาชนเชื่อมั่นได้นะครับ ว่าตอนนี้ถนนเอเชีย 41 ไม่มีน้ำท่วมขังแล้วนะครับ
ครับ
ให้สามารถสัญจรผ่านได้ และนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดชุมพรครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณคุณประนตนะครับน้องประนตวิสาหกิจนะครับผู้สื่อข่าวของเราเลยกับทีมข่าวครับ
ค่ะ